สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของหลวงปู่โต๊ะอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าในวันนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่ารวยชนะจนนะครับ ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองอีกเช่นเคยนะ ในรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะพี่นะของหลวงปู่โต๊ะนะพี่ เดี๋ยวมาดูความสวยไปพร้อมๆกันนะครับ ปริศได้มาจะมีกล่องที่เป็นสีแดงกับกล่องที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับพี่ ในกล่องนี้เขาจะเป็นในชุดนำฤกษ์เนาะ แล้วก็ใน3กล่องนี้จะเป็นชุดลังลุ้นมา เดี๋ยวเรามาดูชุดสีน้ำเงินกันก่อนนะครับ ในเหรียญที่1นะครับ ในกล่องนี้จะได้เป็นรายการ 1 2 3 โอ้โหนะครับพี่ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่ขอบรวยชนะจนนะครับ แบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นเนื้อมหาชนวนหรือว่าเนื้อชนวนเนาะในรายการนี้นะครับ นี่นะ ในกล่องที่2 1 2 3โอ้โหนะครับ จะเป็นเนื้อสีดำๆนะพี่นะ จะเป็นเนื้อสีดำๆนะพี่นะ นี่ เดี๋ยวเรามาส่องความสวยงามไปพร้อมๆกันนะพี่นะ ในกล่องที่3นะครับ 1 2 3รายการนี้ก็จะเป็นเนื้อสีดำๆอีกเช่นกันนะพี่ นี่ ในกล่องสีน้ำเงินหมดแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกล่องแดงกัน 1 2 3 โอ้โหนะครับ ได้เป็นผิวรุ้งๆนะครับพี่ นี่เป็นงานไม่ตัดปีกนะพี่นะ มา ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูงานที่เป็นเนื้อสีดำๆเหรียญนี้กันนะพี่ ในเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญทรงไข่เนาะขอบรวยชนะจนนะพี่ เขาก็จะเป็นคำว่ารวยชนะจนรอบนะพี่นะ ก็จะมีรวยชนะจนอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 คำนะพี่นะ นี่ ตรงกลางจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้กันนะพี่ นี่นะ นี่ สวยมากนะครับพี่ งานแกะบล็อกสวยนะ แล้วก็จะมีต่อคำว่าโต๊ะด้วยนะครับ ด้านหน้าเหรียญ ได้หมายเลข 198 นะครับ สวยมากนะพี่นะ ตอกชอช้างด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนนะครับ นี่นะ แต่ว่าทำไมผิวดำๆเนาะ เพราะว่าเขาคือชนวนรมดำนะพี่นะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ดูแปลกใหม่นะพี่นะ นำเนื้อชนวนมารมดำ ขอบด้านในนะครับ ก็จะเป็นคำว่าหลวงปู่โต๊ะอินทรสุวัณโณ วัดถ้ำสิงโตทอง ตำบลปากช่องนะครับ อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี นี่ สวยงามนะพี่นะสวยงาม <laughs> เหรียญด้านหลังแย่งความสวยงามไปนะนี่ จมูกสวยงาม 100% นะพี่นะโด่งไม่มีริ้วนะครับไม่มีรอยนะ ดูนะพี่ โอ้โห ทำโด่งออกมาแบบ โด่งมากๆเลยนะพี่นะ นี่ จมูกของหลวงปู่นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน 1 2 3โอ้โหนะครับรายการนี้จะเป็นรายการพิเศษนะพี่นะเขาก็คือเป็นเหรียญหลังแบบนะครับเห็นไหมพี่นี่ เหรียญหลังแบบนะพี่นะ เขาจะ ปั๊มจมลงไปนะครับนี่ สวยๆนะครับ มีหน้าล่ะเขาถึงตอกหมายเลขอยู่ด้านหน้านะพี่นะ198นะพี่ นี่ ทอ ชนวนรมดำหลังแบบนะครับ เหรียญที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กัน เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นงานสีดำๆอีกเช่นกันนะพี่ นี่ ขอบรวยชนะจนนะครับ แล้วก็มีตอกชอช้างฝั่งนี้นะครับก็เป็นเนื้อชนวน แล้วก็ตอกโต๊ะนะครับด้านล่างจะเป็น83นะพี่นะก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะพี่นะที่เป็นเนื้อชนวนรมดำนะพี่ นี่นะ ส่วนจมูกเขาก็จะมีความเป็น ผิวของเนื้อมหาชนวนเนาะแบบนี้นะครับแต่ว่าจมูกไม่ได้บี้ไม่บุบ นะครับ จมูกสวยงามนะครับโด่งมากๆนะพี่นี่ นูนมากๆเลยพี่ <laughs> นี่นะ อันนี้ขอบมหาชนวนเนาะ จะเป็นแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่1 2 3โอ้โหนะครับในรายการนี้จะเป็นเหรียญหลังเรียบนะครับ นี่นะพี่นะแล้วก็จะมีจีวรนะครับนี่ หลังเรียบจีวรนะพี่ โอ้โหสวยมากนะครับเป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการเนาะ เนื้อชนวนรมดำหลังเรียบจีวรนะครับนี่นะ นี่ ต่อไปนะครับเหรียญที่3อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เขาจะเป็นรวยชนะจนขอบแล้วก็ลงยาสีน้ำเงินนะครับด้านในจะเป็นงานคุ้ยพื้นแล้วก็ลงยาแดงนะครับส่วนคุ้ยพื้นปริศมองแล้วน่าจะเป็นงานคุ้ยพื้นมือนะพี่นะ แบบนี้นะครับ อันนี้ผิวสวยมากนะครับพี่ดูเป็นเหมือนผิวแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งเนาะ นวะ ก็คล้ายๆเหรียญนวะเหมือนกันนะดูจากผิวนะครับ แบบนี้นะ นี่ ผิวหลวงปู่นะครับ สวยคมชัดชัดเจนมากนะครับ งานลงยาแดงสวยสดงดงามนะครับ สีฉ่ำนะพี่นะ แล้วก็งานลงยาดีมากๆนะครับ อ่านได้ครบทุกตัวอักษรนะพี่ดูนะครับ นี่ด้านใน ลงยาชัดเจนมากนะครับ นี่ทุกซอกทุกมุมเนียบเชีย มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับ เหรียญนี้จะเป็นหลังยันนะครับพี่ แล้วก็ตอกชอช้างนะครับ เนื้อชนวนแล้วก็ตอกพิเศษนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าคำว่าพิเศษในที่นี้หมายถึงว่าอะไรนะครับ มีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ถึงได้ตอกพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีตอกโต๊ะนะครับ ได้หมายเลข174นะพี่ นี่ สวยมากนะครับ เป็นเหรียญหลังยันนะ อันนี้เป็นพิมพ์หลังยันเนาะ ส่วนเหรียญนี้เป็นพิมพ์หลังเรียบ นี่ ส่วนรายการนี้จะเป็นหลังแบบ นี่นะครับ สวยงามแตกต่างกันไปนะพี่นะ แล้วแต่จะชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบของใครของมันนะครับ ในเหรียญนี้จะเป็นเหรียญกล่องแดงนะครับ เขาก็คือเป็นลังนำฤกษ์นะพี่นะ ในรายการนี้จะเป็นผิวรุ้งๆนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับพี่ นี่ เป็นงานเพรียวๆเลยนะ สวยงามสวยงาม มา ซูมดูงานหน้าหลวงปู่กันนะพี่นะ ในรายการนี้ นี่สวยๆผิวสวยมากนะครับ รุ่นนี้นะพี่นะ รวยชนะจนนะพี่ นี่ ชื่อมีมงคลนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่ 1 2 3นะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะพี่นะ ได้เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ เขาก็จะตอกนำฤกษ์ด้วยนะพี่นะ ตอกชอช้างด้วย ตอกนำฤกษ์ด้วย แล้วก็ตอกคำว่าโต๊ะด้วยนะครับ ได้หมายเลข 40 นะครับ ตำแหน่งการตอกหมายเลขกับโต๊ะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละเนื้อนะพี่ นี่นะครับ ผิวสวยจริงๆนะพี่นะ จะเป็นชนวนออกน้ำทอง แล้วก็จะมีแซมความเป็นลุ้งๆนะครับ แบบนี้นะ นี่ เป็นยังไงบ้างครับพี่เหรียญรุ่นนี้ พี่ๆหาเก็บกันได้กี่เหรียญกี่รายการแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะพี่นะ ที่สมทบทุนสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะพี่ นี่ ถ้าใครมีโอกาสได้เช่าหาได้บูชานะครับ ก็ปริศเองก็แนะนำนะพี่นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออกแบบมาสวยงามมากๆนะครับ หน้าตาของหลวงปู่โต๊ะสวยสมจริง แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นขอบด้วยนะพี่นะ กำลังเป็นที่นิยมเลยนะพี่นะ เหรียญชนะจนขอบนะครับ นี่นะ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ